ติดต่อผมมาจริงๆ
ครับ
ผมก็ยินดีนะ
อ๋อฮะ
ผมพูดตรงๆก็ยินดี
อืม
รับนะพี่รับเป็นที่ปรึกษา
ถ้าได้รับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาแล้วจะเปิดหลักฐานนั้นเลยไหมคะ
ก็รับ ไม่ก็ต้องให้แม่เขาดู
เปิดให้แม่ดูก่อน
ให้แม่ดูก่อน
เปิดให้แม่ดูก่อนอืม
นะให้แม่ดู
หมายความว่าตอนนี้แม่เองก็ยังคลางแคลงใจอยู่ใช่ไหมถ้าเปิดอันนี้มาก็น่าจะเชื่อใจเลยว่าแตงโมถูกฆาตกรรม
ก็อย่างน้อยสุดก็ทำให้แม่เขาสิ้นสงสัยอะ
อืม
ว่ามันเป็นประมาทหรือเป็นฆาตกรรม
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็จะเอาทีมทั้งหมดไปนั่งคุยกับแม่ส่วนตัวให้แม่เขาดูก่อน
อ๋อ
ค่ะ
ว่าทำไมเราถึงเชื่อเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อ๋อ
ค่ะ
แล้วให้คุณแม่ดูถ้าคุณแม่เขาบอกว่าแม่ไม่เชื่อหรอกก
ครับ
็ไม่เป็นไรก็ผมก็ไม่เป็นที่ปรึกษา
อืม
ผมก็ไม่ต้องทำถูกไหม
ครับ
อืม
ผมก็ทำเดินในทางของผมไปแค่นั้นเอง
อ๋อหมายความว่าตอนนี้ทีมกฎหมายของแม่แตงโมจะมีคุณอัจฉริยะสสเต้แล้วก็ทนายกฤษณะทนายอู๋ถูกไหม
ไม่มีกฤษณะแน่นอนผมก็เอาหัวเป็นประกันเลย
อ่า
ทำไม
ถ้าคดีนี้ถ้ารับทำไม่ให้กฤษณะทำแน่นอน
ทำไมอะคะ เพราะอะไรคะพี่
เพราะว่าเขาไม่มีประสบการณ์แล้วก็ที่สำคัญคือมั่วไปหมดเลย
อืม
นะมั่วตลอด
อืม
อย่างสปีดโบ๊ทไปชนอย่างเงี้ยน้องแตงโมเงี้ยคุณเอาหลักฐานอะไรไปยืนยันมันไม่มีมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้
อืม อืม
อืม
ซึ่งมันจะทำให้เราทำงานไม่ได้เลย
อืม
ดังนั้นเนี่ยข้อตกลงผมคือไม่มีกฤษณะ
เออ
ค่ะ
อย่างนี้มันจะไม่มีปัญหากันในอนาคตนะครับเพราะ
อ๋อ
ไม่มีครับ
ว่าสสเต้เขาก็
สสเต้เขาก็กฤษณะเป็นที่ปรึกษาของสสเต้
ครับ
ดังนั้นถ้าตามไปทำคดีนี้นะครับ ผมยื่น นะครับให้ไปว่าคือต้องเป็นทนายอู
ครับ อืม
ของเต้มาร่วมกับผม
เต้เออ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้
อืม
แล้วเข้าใจอะไรง่าย
ค่ะ
เพราะกฤษณะนี่ก็ยังเคลื่อนไหวในลักษณะยื่น
นะ
DSI ควบคู่ไปกับพี่อัดเหมือนกันแต่ไป
ก็มันไร้สาระไงมันถึงมีปัญหา
ชน
อืม
เออ
ถ้ามันไม่ยื่นมันก็ไม่ไร้สาระ
ครับ
แสดงว่าวันไหนที่มีการแต่งตั้งที่เป็นทีมที่ปรึกษาของแม่อย่างชัดเจนถูกต้องตามกฎหมายแล้ววันนั้นหลักฐานเรื่องการฆาตกรรมจะถูกเปิดออกมาถ้าแม่ยินยอม
ไม่ใช่แม่ยินยอมต้องให้หน่วยงานราชการยินยอม
อ่า
อืม
ถูกไหมเพราะว่าผมต้องไปให้เขา รับรองไปตรวจพศไม่มีการตัดต่อ
อืม
ผมก็ส่งให้ออยได้ส่งให้ทุกคนดูได้เลย
อืม
อ๋อฮะ
นะ
ค่ะ
อันนี้เราเอาตามกฎหมายนะเพราะฉะนั้นเขาฟ้องผมคนเดียวเขาไม่ได้ฟ้องออยฟ้องผมเป็นคนเผยแพร่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ผมจะเหนื่อย